เมื่อคืนคลื่นใหญ่นะครับ รอบ ปิวเข้ามาพันตอเข้าริมฝั่ง เลอะเกี่ยวทุกลูกเลย ดีหน่อยไม่แน่มันไม่หายแต่ว่ามันพันตออยู่ ใต้น้ำโอ้โห เดี๋ยว
เฮ้ย น่าจะไป